ไหนๆก็มาถึงแล้วนะคะ ให้พักเหนื่อย 3 วินาทีนะคะ มีคำถามน้องๆมาค่ะพี่คัตโตะ
ครับ
ถามเลยแล้วกันนะคะ เมื่อกี้กำลังคุยกับคุณหมอใจอยู่ค่ะว่าถ้าเกิดว่าเรามีกรณีบางอย่างเนี่ยที่อยากจะปรึกษานักให้กำลังใจหรือว่านักสร้างแนวคิดเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำยังไงดี มีน้องเขียนมาถามค่ะเขาถามว่าออกจะดราม่านิดนึงนะคะ เลิกกับแฟนแล้วค่ะ เกลียดกันไปเลยทำยังไงดีคะพี่คัตโตะตอบคำถามยากด้วยนะคะอะค่ะพี่คัตโตะค่ะ ก่อนที่จะให้แนะนำผลงานเล่มนี้นะคะ
สวัสดีทุกคนครับ ขอโทษที่มาสายครับ
ค่ะ <laughs> ทุกคนให้อภัยแล้วนะคะ <laughs> ทำยังไงดีคะ
ก็ ผมว่าถามผิดคนละ เพราะว่า
ถามผิดคน
คนนี้นี่มีปัญหาเรื่องหัวใจมากสุดเลย
นี่
ก็
เอาสมมติว่าเป็นเราก็ได้ค่ะพี่คัตโตะ <laughs> ค่ะ
มีปัญหาเหรอครับ มีปัญหากับ
ใช่น้องเขาบอกว่าเขาเลิกกับแฟนไปแล้ว
แฟน
แล้วเขาเกลียดกันไปเลย เขาควรจะทำยังไงดี แต่เลิกกันไปแล้ว
ก็อย่าเจอกันดีกว่าครับ ผมว่ามันก็ไม่ happy
<laughs>
ก็
มีแนวทางว่าเราจะต้องไปสมานฉันท์กับเขาหรือเปล่า หรือว่าไม่ต้องเอาตามแนวคิดของคุณคัตโตะเลยค่ะ
ผมว่าก็ ถ้าเป็นผมผมก็บอกว่าถ้า happy อยู่กับคนไหนก็อยู่กับคนนั้นดีกว่าเพราะว่า
ค่ะ
คนเรามันบังคับใจกันไม่ได้ครับ ไม่ใช่พ่อใช่แม่เรา เพราะฉะนั้น เขาไม่ได้อภัยให้เราได้ตลอดนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่
คนที่เขาจะรักกันแต่งงานกันได้ก็คงจะยอมกันได้ คนไหนที่ยอมกันไม่ได้ก็คงอยู่กันไม่ไหว ผมว่าก็อยู่กับคนที่เขาอยู่กับเราได้
อืม
แล้วก็ ผมว่าคงเจอสักวันหนึ่งแบบนี้แล้วก็ถ้าไม่ถูกกันก็อย่าเจอกันดีกว่า ก็จะสบายใจใช่ใช่
เลี่ยงไปซะนะคะ โลกตั้งกว้างนะคะ อาจจะไม่ได้มาเจอกันก็ได้ใช่ไหม <laughs> หรือเปล่า
ก็แบบนั้นนะครับ
<laughs> อ่ะทีนี้ไหนๆพี่คัตโตะก็มาแล้วนะคะ อยากให้แนะนำผลงานเล่มนี้หน่อยค่ะ ขายของนิดนึงค่ะ
โอ้โห
<laughs> เล่มนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างเล่มนี้ค่ะ กับผลงานเล่มนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจมากเลยครับที่ได้ทำหนังสือเล่มนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้คิดว่าจะชีวิตจะได้มีหนังสือกับเขานะ
<laughs>
เพราะการเขียนหนังสือที่ผมว่ายากและทุกคนที่เขียนก็เป็นคนที่เก่งๆหมดเลย ก็ รวมเอาครับ ไทม์ไลน์มาครับก็ขอบคุณ ทีมแจ่มใสนะครับ ขอบคุณ
ค่ะ
ทุกคนที่มาเป็นแฟนเพลงแล้วก็มาช่วยซื้อหนังสือด้วย
อ
ก็ขือบคุณมากครับ
ม
แล้วก็ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงครับ เดี๋ยวจะร้องไห้ก่อน
ซึ้งอ่ะ <laughs> อ่ะทีนี้ถามบ้าง
ก็
ถามต่อค่ะพี่คัตโตะแน่นอนนะคะ ทั้งร้องเพลง ทั้งเขียนหนังสือ ในความรู้สึกชอบอันไหนมากกว่ากันคะ
ตอนผมทำหนังสือเล่มนี้ผมรู้สึกเหมือนผมทำอัลบั้มแรกอยู่
อ
คือมันมีคืวามแบบว่าเฮ้ยมันลุ้นๆว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ม ค่ะ
จะมีคน เขา รู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็คือมันมาในฐานะแบบ
ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้ครับ มันก็เลยตื่นเต้นแล้วก็เหมือนทำอัลบั้มแรกก็
ซิงเกิลแรกนะคะ
อาจจะเป็นอัลบั้มสุดท้ายหรือเปล่า นะครับก็ดีใจมากเลยครับแล้วก็ขอบคุณที่แบบ ทีมงานเนี่ยแบบ เขาก็แบบให้เกียรติหมดเลยแบบว่าไม่ว่าจะเป็นออกแบบปก
ค่ะ
จะเลือก ข้างในฟอนต์ผมแบบอุ๊ยหน้านี้ขอแก้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากเลยครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยก็ ถ้าชอบ หน้าไหนก็ถ่ายลงมาในอินสตาแกรมครับเดี๋ยวผมไปนั่งดูว่าแบบหน้าไหน work
นี
จะได้รู้ว่าอ๋อคนเขาชอบแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ยก็
่
ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะทีนี้มากลับมาต่อนะคะตัดเข้ามาที่ห้องส่งนะคะ
นี่ครับ
<laughs> มีคำถามนะคะจากเพื่อนๆเขียนมาเยอะมากเลยค่ะคำถามข้อนี้ เขาบอกว่า ไม่อยากให้มองแค่เป็นน้องสาวแต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงนะคะถามพี่เจตนิวแมนค่ะ ทำตัวยังไงดีคะคือเดาเอาว่าคำถามนี้เนี่ยน่าจะอยากเป็นมากกว่าน้องสาวเขาว่างั้นเถอะต้องทำตัวยังไงดี ต้องไปทำอายุให้มากกว่าเขานะคะ
เป็นตัวเองได้เลยครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วเป็นเพื่อนกันดีที่สุดแล้วครับ เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งน้องสาว ว่ามัน work สุดแล้ว
work สุดแล้วต้องปรับตัวเองไหมคะคือน้องอาจจะแบบอยากรู้สึกว่าอยากจะขยับฐานะขึ้นไปกว่านั้นอีกนิดนึงต้องพยายามไหมหรือว่าเป็น
ครับ ผมว่าเสน่ห์คนเราอยู่ที่การเป็นตัวเองมากกว่านะครับการที่เขาพยายามจะเป็นคนอื่น
ค่ะ
มันยิ่งทำให้เสน่ห์ลดลง ซึ่งยิ่งทำให้เราห่างกันมากกว่า อาจจะทำให้เราไม่ได้คุยไม่ได้เจอกันอีกเลยตลอดไปก็ได้
ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ลองฟังแล้วลองไปปรับดูนะคะ อีกหนึ่งคำถามนะคะเขาบอกว่า มีเพื่อนที่รักนะคะแล้วก็สนิทมานานหลายปีเลยแต่มารู้อีกทีนะคะว่าเพื่อนเนี่ยมาทำร้ายเราแต่ไม่ได้บอกนะคะว่ามาทำร้ายยังไงทำยังไงดีคะพี่คิดมากค่ะ รักกันแล้วก็สนิทกันมากแล้วอยู่ดีก็มาทำร้ายเราค่ะ
คืออย่างที่บอกครับว่าเนื่องจากคำถามจะไม่ได้ถามชัดเจนว่าทำร้ายเนี่ยทำร้ายแบบไหนนะครับ
ค่ะ
คือต้องดูว่าทำร้ายเนี่ยเราเห็นโดยตรงว่าเขาทำร้ายเรา
ค่ะ
หรือฟังเขาเล่ามาอีกทีว่าเขาทำร้ายเรานะครับถ้าเกิดเป็นกรณีที่เป็นการฟังเขาเล่ามาอีกทีนะครับว่าเพื่อนคนเนี้ยนินทาเรารอบหลังนะครับแอบแทงข้างหลังเรานะครับ
ค่ะ
พี่แนะนำว่าให้ไปลองคุยเปิดอกกันดีๆนะครับ เปิดอกคือคุยกันดีๆไม่ใช่แบบหาเรื่องเฮ้ย ทำไมแทงข้างหลังกันอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะคือคุยกันด้วยความเข้าใจนะครับก่อนนะครับแต่ในกรณีที่เรารู้ว่าเขาทำร้ายเราจริงๆนั้นเป็นเพื่อนคบกันมาหลายปีเนี่ยก็ ไม่มีเหตุผลนะที่จะต้องทนคบกันต่อไปคนเราเมื่อ มันเสียความเชื่อใจเสียความรู้สึกกันไปแล้วเนี่ยอย่างไรมันก็ยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ แก้วมาแล้วก็ ยังไงก็คงจะไม่เหมือนเดิมแล้วครับผม
ค่ะ เป็นเพื่อนกันนะคะก็ลองคุยกันดูดีกว่านะคะอีกหนึ่งคำถามแล้วกันค่ะสำหรับช่วงสุดท้ายนี้นะคะถามพี่คัตโตะนะคะ น้องถามมาว่าเรื่องที่เขียนในหนังสือเนี่ยนะคะเล่มนี้ทำอะไรอะมาจากชีวิตจริงหรือเปล่าคะ <laughs>
อ๋อ ที่ถามเยอะเพราะผมมาสายใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ใช่เขาเขียนมานะ
ต้องรีบขมวดคำตอบ
<laughs> ลงชื่อมาลงชื่อมา
อ๋อครับ
น้องอยากรู้เพื่อนๆอยากรู้
ผมว่าทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ทุกคนที่นั่งนี่ก็เหมือนเขียนมาจากเรื่องตัวเองครับ
ค่ะ
วันไหนที่มันไม่ค่อยมีเรื่องวันที่มันกลางๆนี่มันจะเขียนอะไรไม่ค่อยได้ครับมันก็จะเป็นวันธรรมดาวันที่มัน
ค่ะ
happy มากก็จะอุ๊ย วันที่เศร้ามากก็จะอุ๊ยอะไรเงี้ยนะฮะก็เขียนมาจากเรื่องที่พวกเราก็เล่ามาเวลาเขียนเพลงก็ทำจากแบบนี้แหละครับแล้วผมว่ามันก็เหมือนจริงๆแล้วผมเขียนเล่มนี้ก็
อื ม
เหมือนเป็นหลักไมค์ของตัวเองเหมือนปกติเขียนไดอารี่ คราวนี้ก็เขียนให้มันสั้นลงสั้นลงสั้นลงแล้วก็เป็น หนังสือเล่มนี้ครับครับตามนั้นครับ
อืมค่ะ ยังไม่อยากจบนะคะ โอ้โหคำถามนี้ต้องถามพี่คัตโตะด้วยนะคะเขาระบุมาเขาบอกว่าหนูแอบชอบจุฬาคทากรค่ะ ทำยังไงดีคะ ต้องอธิบายคำว่าจุฬาคทากรก่อนปะคะ
น้องอยู่ไหนครับ
<laughs> ขอดูตัวนะ ต้องดูรูปลักษณ์ของน้องก่อนใช่ไหมคะ
คือพี่ก็ไม่ได้บอกว่า น้องจะสวยไม่สวยมันก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ทำยังไงดีคะ
แต่พี่ก็อยากเห็นแค่คนเขียนคำถามเลย
<laughs>
ถ้าน้องอยู่ธรรมศาสตร์วันนี้พี่ว่าน้องผิดละ
ผิดแล้วนะถ้าอยู่ธรรมศาสตร์
<laughs> ผิดวันนี้ผิดไว้วันอื่นพี่ว่ามีโอกาส
ไว้วันอื่นนะคะ
แต่ก็ไม่แน่นะ
ค่ะ
นางเอกกับพระเอกนี้ตอนแรกดูจะไม่ชอบกันก็หลายเรื่อง ก็เป็นไปได้
ค่ะ
ก็ต้องดูครับว่าคนที่เราชอบเนี่ยเขาแบบว่า มันมีโอกาสไหมนะครับ
ค่ะ
พี่อยากจะบอกว่าการเชิดสิงโตดีมากเลยครับ
<laughs> อันนี้เขาเป็นซาวเพื่อต้อนรับพี่คัตโตะโดยเฉพาะนะคะ
สงสัยพี่จะหน้าเหมือนแปะยิ้มนะครับ
<laughs> ค่ะ
ไหนๆเราเป็นศัตรูเขาไม่ได้เราก็เอาไปเซิร์ฟกับเขาเลย นะครับ
มีแนะนำไหมคะพี่คัตโตะ
พี่อยากจะบอกว่าการที่เราชอบใครสักคนที่เขาดูจะสูงส่งกว่าเราเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติครับ เชื่อว่าทุกคนในที่นี้เนี่ยโอ้โหมองหน้าไปทุกคน มีคนที่ตัวเองชอบแล้วก็อาจจะ มีแฟนอยู่แล้วเป็นพี่บ้างเป็น ไอดอลบ้างเป็น คนที่เรานับถือบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ทุกคนบนโลกมีคนที่ชอบที่เกินกว่าตัวเองเป็นเรื่องปกติ
อืม
ก็อยากให้เก็บผมว่าเก็บพลังนั้นเอาไว้คือเราชอบเขาเราเห็นเขาเป็นตัวอย่างที่ดี มันจะมีความรักเกิดขึ้นไหมความรักมันไม่ใช่แบบเดียวที่ว่าจะต้องเป็นแบบชายหญิง
ค่ะ
ก็มีความรักตั้งหลายแบบแบบพี่กับน้องแบบ คนปลื้มกันแบบคนรักนับถือกันแบบครูบาอาจารย์แบ
อืม
บ คนที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเราเป็นคนที่รักกันได้เชื่อว่า จุฬาคทากรคนนั้นนะครับ
ต้องหันไปตอบนะคะ
ก็ จะอยู่ในใจของน้องเป็น เขาก็เป็นของน้องในแบบที่ น้องชอบอะครับ
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่แฟนกันแต่พี่เชื่อว่าเขาก็ทำให้น้องมีความสุขได้อย่าไปเอาแบบว่าเฮ้ย ไปชอบเขาเขาไม่รักเราเราก็เลยเกลียดเขาหรือว่า เราก็เลยไม่สนใจเขาแล้ว แต่พี่ว่าสมมติชอบเขาก็เก็บเขาไว้ให้เขาเป็นพลังงานให้เราสักอย่างหนึ่งเป็นพลังงานที่ทำให้เราอุ้ยคนนี้อยากทำให้เราออกไปแล้ว แต่งหน้าทุกวันเลยไปเจอเขา ทำให้เราอยากทำตัวให้ดีขึ้น เนี่ยความรักมันก็เป็นพลังงานให้เราอยากให้เป็นแบบนี้
ให้ใช้พลังนั้นให้มีประโยชน์ดีกว่านะคะ
นะครับ ก็ขอให้ได้เจอหน้าเขาไวๆครับ
ค่ะเอาละค่ะแล้วก็สำหรับช่วงนี้แน่นอนนะคะอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกเสื้อยืดนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวแจกให้กับพี่ๆนักเขียนของเราก่อนอันนี้แจกให้ถือไว้นะคะเดี๋ยวเราจะทำการมอบให้กับแฟนๆนักอ่านที่ซื้อหนังสือไลฟ์วัคซีนนะคะ กี่เล่มก็ได้มูลค่าเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวเราจะแจกเสื้อยืดนะคะ เดี๋ยวมอบให้กับมือของพี่ๆนักเขียนเลยนะคะอ่ะ ได้ค่ะได้ค่ะแกะได้ แกะได้เลยนะแกะได้เลยโชว์ให้น้องๆดูเสื้อจริงอะไรจริงนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เป็นเสื้อยืดนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะให้คุณหมอใจของเรานะคะแจกเสื้อยืดเสมือนว่าเป็นวัคซีนเพิ่มให้นะคะจากเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือไปนะคะ น่ารักอ่ะ ทั้ง5ตัวเลยนะคะ5รางวัลค่ะจากใบเสร็จนะคะเอาล่ะ มี5ตัวค่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่คัตโตะอยากได้นะคะอ่ะพี่คัตโตะคะ1ใบค่ะใบเสร็จ <laughs> เพราะเราทำไซส์มาให้น้องๆใส่นะ1ใบนะคะ ได้มาแล้ว1ใบค่ะคุณคิดมาก1ใบนะคะใบเสร็จ1ใบนะคะ พี่อ้อยค่ะ1ใบนะคะ คุณเจนนิวแมนนะคะ1ใบค่ะ แล้วก็ความคิ้วต่ำค่ะ ได้ไปแล้วนะคะ เอาละค่ะตัวไหนก่อนดีคะ เงียบ ทุกคนถือกล้องอยู่ก็เลยพูดไม่ได้นะคะเดี๋ยวเสียงจะเข้า
มา
<laughs> พี่ฮัตโตะตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน
รางวัลแรกต้องเริ่มก่อน
<laughs>
ผมเป็นคนแรกฮะ
ใครดีคะที่จะได้รับเสื้อยืด ไทม์ไลน์อ่ะนี่
นางสาวจิตติมาสายข้าว
<laughs> ต้องทำซาวด้วยใช่ไหมคะ
086899XXXX
คุณจิติมาค่ะสายข้าวอยู่ไหมคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เย้ด้านนี้เลยค่ะเดี๋ยวรับเสื้อจากพี่คัตโตะเลยนะคะ
รับเลยป่ะครับหรือว่าเดี๋ยวรวมรับ
รับเลยก็ได้ค่ะ จะได้ถ่ายแบบว่าเป็นส่วนตัวนะคะ
จิตติมาครับ
<laughs> มอบ